สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับ MaTun อีกแล้วเนาะนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวตัวของทากิ เค สอง กันเดอร์นะครับผมเป็นตัวที่เอ่อเป็น Kakuja ที่มาใหม่นะครับน่าจะร่างสุดท้ายแล้วแหละเนาะนะครับ รู้สึกว่าคล้ายๆกันดั้มเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูร่างแรกก่อนเนาะเป็นยังไงครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเท่ไหมก็เท่นะผมชอบ skill F ครับเพราะว่ามันวิ่งเร็วอีกอย่างมันตอดได้ดีมากนะครับผมแต่เรายังไม่รู้คุณสมบัติของทากิ เค สอง เลยนะครับเป็นยังไงเอ่ย ก็ ไม่น่าจะมี skill วิ่งเร็วเนาะนะครับรูปร่างก็จะมีประมาณนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวผมกด skill เอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมจะกดป้องกันให้ดูก่อนนะครับนี่เท่เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวทีละ skill เลยดีกว่าเนาะนะครับผม skill แรกเลยละกันนะครับก็คือ skill E นั่นเองทำอะไรเอ่ยนี่เป็นกวานเออเป็นเป็นการขว้างไปข้างหน้านะครับ ปึ๊บปึ๊บอื้อหือไกลพอสมควรนะถ้าเราไปอยู่ตรงเหวเนี่ยลองนึกภาพตามเนี่ย <laughs> เราจิ้มเลยไปก็ปาแม่งไปไกลอะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผมน่าจะได้ตัวเดียวนะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผมส่วนของ skill ตัว E นั่นเองนะครับ ปึ๊บได้ตัวเดียวนะครับกูดาวก็ไวอยู่นะนะครับผม ปึ๊บปึ๊บก็จะประมาณนี้นะครับผม combo ได้เลยแหละนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำ trick combo กันนะครับหรือว่าเราจะมาเกียนอะไรเกี่ยวกับตัวนี้นั่นเองนะครับผม skill ต่อมาคือ skill ตัว R นั่นเองนะครับ ทำอะไรเอ่ยอ้าว ปึ๊บเป็นการทุ่มลงพื้นนะฮะติด stun ตรงพื้นนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่อง combo เนาะนะครับผมเรารีวิว skill ดีกว่าเนาะนะครับปึ๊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 บอืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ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  เฮ้ย เราขว้างไปแต่เขาก็อยู่กับที่อ่ะ โหนะฮะ ก็แบบว่าระยะก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะนะครับ อุ้ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับผมนี่คือ skill ของตัว R เนาะนะครับ จับทุ่มจับทุ่มครับผมถ้าเราเล็งไม่โดนศัตรูเนี่ยเราก็ไม่มันก็ไม่ล็อกเนาะนะครับ ถ้าเราเล็งไม่โดนศัตรูนะก็ไม่ล็อก อันนี้เขาเดินมาใกล้ๆนะครับ <laughs> นะครับผมนี่คือส่วน skill ของตัว R นะครับไม่ค่อยมีอะไรมากไปเท่าไหร่นะครับผมก็คือมันก็ทุ่มอะไรคล้ายๆเอ่อทากิ เค หนึ่ง นะครับต่อไป skill ต่อมาก็คือ skill ตัว F นั่นเองนะครับทำอะไรเอ่ยผมเห็นมันผ่านก็คือโดดใช่ไหม ปึ๊บ นี่ มันมีลักษณะคล้ายๆ skill ตัว F ของทากิ เค หนึ่ง นะครับก็คือการวิ่งแล้วก็ยิงลูกหนามไปนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะกระโดดเนาะแล้วก็ยิงลูกหนามจากข้างบนฟ้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าถ้าในความคิดผมนะผมคิดว่าทากิ เค หนึ่ง ดีกว่านะนะครับเพราะว่าอีกอย่างคือมันวิ่งเร็วด้วยนะครับ มันมันไม่จำเป็นต้องกระโดดแบบเนี้ยนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็ ไม่ว่ากันนะครับผมนี่คือ skill ตัว F นะครับของเจ้าทากิ K สองนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไม่ดูแล้วกันเนาะทากิ K หนึ่งแม่งดียังไงเนี่ยตัว F แบบผมคิดว่ามันโอเคกว่านะเห็นนะเนี่ยเนี่ยเห็นนะเนี่ยผมคิดว่ามันโอเคกว่านะนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผม skill ต่อมาก็คือ skill ตัว C นั่นเองนะครับ skill ตัว C ทำอะไรเอ่ยเรามาดูกันนะครับ skill ตัว C เอ้าเป็นการยิงธรรมดาเหรอคล้ายๆยิงคล้ายๆยิงของ โอ ดับเบิลยู แอล เลยอะใช่ปะเดี๋ยวเรามาลอง combo ก่อนเนาะปึ๊บมันก็ไม่ถึงว่า combo หรอกก็ถ้า combo จริงๆก็ไม่มีไม่กี่ skill หรอกครับแต่ skill ตัว C มันทำอะไรอะมันได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> นะครับผมโอเคไม่ว่ากันนะครับปึ๊บโอเคก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผมถ้าใครมีอะไรแนะนำก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันเนาะว่ามีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับทากิ K สองนะครับผมแต่ที่มันหลักๆก็จะน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับคือมันไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แหละแต่ skill ตัว C มันไม่ค่อย โอ พี เท่าไหร่อะดูดิมันงานปล่อยอะไรกับเขาไม่รู้อะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคโอเคเพื่อนเดี๋ยวเรายังไงดีเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาไปเล่นเซิร์ฟทั่วไปกันดีกว่าเนาะหรือว่าไปเกียนอะไรกันก็อย่าลืมฝากติดตามผมด้วยละกันเนาะนะครับผมเราจะไปเกียนกันเถอะด้วยตัวนี้แหละนะครับผมปะนี่เป็นไงตัวเหลืองอ๋อยแล้วสวยเหมือนกันนะครับไม่บอกนะว่ากันดั้มมันคล้ายๆตัว Accelerate ใช่ปะในเรื่องเบนเทนนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ถ้าอยู่ข้างนอกแล้วเราอัพ damage เยอะๆเนี่ยไม่แน่นะครับเราอาจจะหวดก็ได้นั่นเองนะครับผมปะคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับว่าเราจะมาเกียนอะไรหรือเล่นอะไรกันก็อย่าลืมฝากติดตามผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้MaTunขอตัวลาไปก่อนเด้อนะครับผมกับตัวทากิ เค สองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณหนูทดลองด้วยนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า